เลยครับ
มาไกลวะครับนี่
ประมาณ150โล
ป้าด มาได้ไสกว่า
มาแต่ทางหน้าโพกลางโค้งเกียมหมดครับ
มาได้โขงเจียม
ครับ
พบกับผมนะครับสร้างฝ่ายมือนี้รีโวนะครับ อาการไฟโชว์เดี๋ยวมาเบิ่งกันเช็คโค้ดก่อนอันดับแรก
P0606
โค้ด P0606
ECM
ไฟโชว์นะครับเดี๋ยว เช็คโค้ดสักครู่นะครับเดี๋ยวจะแจ้งลูกค้าว่ามันโค้ดหยังฟองหยังนะครับโอเคครับผม
ครับผมตอนนี้ก็ทำการบัดจีสายไฟครับที่มันขาด ต่อขึ้นแล้วก็เช็คเบิ่งว่าไฟมันจะโชว์บ่แต่ว่าเบื้องต้นนะสายไฟนี้มันขาดจูกัน โอเคตัดเลย
ตอนมามันเหยียบออกอยู่ไอ้
ก็ออกอยู่แต่ว่า คันขี่ไปเรื่อยๆหั่น ขี่ไปเรื่อยๆเนาะคันมันสู้หั่นมันก็เหยียบออก
ครับ
บ้านเฮาพอ
ไฟโชว์เหยียบออก
แม่น บ้านพอเฮา ปิดเครื่องเฮาสตาร์ทใหม่ก็เหยียบพุ่งคือเก่า
อันนี้คือผมแก้ไขให้เบื้องต้น
ว่า
เบื้องว่ามันจะหายออกเพราะว่า ไอ้จุดสายไฟ
ครับ
ของไอ้มันตัดต่อมานะครับ
แม่นๆอยู่ครับ
มันสายไฟ
มันบ่สมบูรณ์
เหมือนมันจะแตะกัน
อืม
แล้วมันเฮ็ดให้ไฟโชว์จังซี่นะ
อืม
ครับตอนนี้แก้ไขให้เบื้องต้นแล้วออกมาลองเบิ่ง ถ้ามันหายก็จะทำการเชื่อมบัดยีให้
ครับครับ ครับ
ครับ ลองขี่เบิ่งไง ขี่ไปฮอดไฟแดงก็ได้ครับยังกลับรถออกมา
บ่กลับนี่นี่วะ
แม่นๆครับ
กลับนี่เนาะ
ครับ กลับนี่ก็ได้ยูเทิร์นก็ได้ เหยียบปกติไว้
ปกติดีเลยครับ
มาไกลวะครับนี่
ประมาณ150โล
ป้าด มาได้ไสกว่า
มาแต่ทางหน้าโพกลางโค้งเกียมหมดครับ
มาได้โขงเจียม
ครับ
มา
ห่างจากบ้าน ห่างจากไอ ห่างจากโค้งเกียมประมาณ40โลมาได้
มาแต่โขงเจียม
ครับ
มาส่งตลาดนี่ไหวหรือตั้งมาเฮ็ดรถเลย
ตั้งมา เห็นรถนี่แหละมา ส่งของอยู่พี่บูลก็มาเห็นรถมันเจ้าเลย
อ๋อครับ รถมีอาการไฟโชว์มา
แม่นครับ
แล้ว ถ้าแม่นปกติก็จะทำการเชื่อมบัดกี้ให้แล้วก็
ครับ
หลักๆก็มีประมาณนี้แหละ
ครับครับ
เพราะว่าชุดไฟมันได้ตัดต่อมา
แม่นแม่นอยู่ครับ
รถน่าจะเคยชนหรือว่าจั่งใด
แม่นแม่นครับเพิ่นเว้าอยู่แต่ไอตอนที่ผมไปเฮ็ดอยู่ทางบ้าน
ครับ
เคยรื้อเลยเทื่อหนึ่ง เขาว่ารถนั่นมันบ่พูดง่ายก็ว่าบ่สมบูรณ์เนาะ
ครับ
บ่สมบูรณ์มาแต่ที่แรกเลย เฮาเลี้ยวไปทางพี้บ่ครับ
กลับรถเลย
โอ้ นี่หม่องกลับรถบ่นี่
แม่นๆ กลับรถอยู่ไฟแดงนี่แหละครับ